สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการหาเงินหรือว่าปั๊มเงินในเกม Hotpot Story นะครับ ง่ายๆเลยคือ ตรงรูปเพชรเนี่ยฮะเห็นไหม ที่มันเป็นศูนย์เนี่ยกดบวกนะครับ แล้วก็เข้าไปรับชมโฆษณา เดี๋ยวดูก่อนเข้าไปรับชมโฆษณาก็ดูจนโฆษณาจบแล้วมันจะมีกากบาทมุมซ้ายไม่ก็มุมขวาเนี่ยฮะ พอดูเสร็จกดออกมามันก็จะได้เพชรจำนวน 10 เพชรเลยนะครับผม แต่ทีเนี้ย การแนะนำในการดูโฆษณาเนี่ยก็ พยายามอย่าไปกดโหลดเกมหรือว่าไปกดโหลดแอปหรือว่าไปกดแอป อะไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นสแปมเยอะมากเท่าที่ฟังดูนะครับผมจะไม่กดอะไรกดกากบาทออกอย่างเดียว โอ้ตอนนี้ผมนี่ครับ ทองแดงแล้วฮะ ทองแดง2แล้ว ทองแดงพอยศเนี่ย ยศยิ่งต่ำยิ่งได้เงินน้อยนะครับต่อ10เพชรแต่พอทองแดง2เนี่ย ผมจะเนี่ยฮะ10เพชรได้ 40,000 บาทเลยนะครับ เป็นไปตามยศนะครับ ก็ง่ายๆประมาณนี้คร่าวๆนะครับ
อุ้ยเกือบตาย
ก็ คือตอนนี้มันอาจจะแจกเงินอยู่ด้วยเนาะ พอดูครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็จะนับถอยหลังอีกประมาณ 2-3 นาทีเราค่อยกลับเข้ามาดูใหม่นะครับ ก็คือดูกันได้ทั้งวันนะ
อุ้ยตายเลย
หรือว่าทางลัดที่ดีที่สุดคือ ซื้อนะครับแต่มันเปลืองนะฮะใช้เงินจริงซื้อ